ถึงแล้วนะปลอดภัยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะฮะวันนี้อยู่กับผมเต๋อรัตนันท์ครับ
แล้วก็ออนพัทธิรานะคะ ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการรวบรวมภาพสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ของเราในช่วงนี้นะคะ
ครับผม
ก็เห็นได้เลยว่ามันโหหนักหนาจริงๆ
มันรุนแรงจริงๆนะฮะ
แล้วก็น้ำก็คือยังท่วมขังสูงมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่แน่นอนค่ะความช่วยเหลือตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าเข้าไปในหลาย ๆ พื้นที่เช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าสถานการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่
ครับผม
สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โดยมีอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็เลยทำให้เกิดฝนตกหนักค่ะ ณ ตอนนี้อย่างที่เห็นเลยว่ายังคงรุนแรงมากๆนะคะ แล้วก็เกิดผลกระทบในพื้นที่กว่า ยี่สิบ จังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อำเภอ โดยเฉพาะที่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ ที่มีระดับน้ำท่วมสูงนะคะ แล้วก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในช่วงวันนี้และพรุ่งนี้อีกด้วยนะคะก็อย่างที่เห็นเลยว่าประชาชนกว่า สอง ล้านคนได้รับความเดือดร้อนจริงๆค่ะ
หลักๆตอนนี้เนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้เป็นภาพฝายกั้นน้ำที่ตรังนะฮะพังถล่มลงมาด้วยความที่รองรับความแรงของน้ำไม่ไหวนะฮะคือหลักๆตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยจังหวัดสงขลาเนี่ยนะฮะยังคงวิกฤตหนักมากๆนอกเหนือจากอำเภอพื้นที่หาดใหญ่แล้วนะครับ ที่อำเภอสะเดาก็เข้าขั้นวิกฤตเช่นกันเนื่องจากน้ำท่วมเต็มพื้นที่ทั้งเก้าตำบลเลยครับในจังหวัดตรังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมเจอทั้งน้ำฝนน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่มหลายจุดนะครับรวมถึงที่จังหวัดสตูลก็ท่วมหนักเช่นกันครับแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยยังเข้าถึงไม่มากนักนะครับเมื่อวานนี้ครับประมาณห้าทุ่มหรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกาเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยช่วยพร้อมกำลังพลนะครับผมพร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพเรือเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่กำลังเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงก็ได้เข้าพื้นที่นะฮะ
เรียกว่าบรรทุกสิ่งของยังชีพแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ เดินทางไปที่แหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมเรือนะคะลำเลียงกำลังพลแล้วก็เสบียงนะคะ เพื่อสนับสนุนประชาชนที่ยังคงติดค้างในพื้นที่น้ำท่วม แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ครับ
คาดการณ์ว่าจะใช้เวลา สิบ ชั่วโมงนะคะ จะถึงพื้นที่บริเวณภาคใต้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
อือหือ
โดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ สามารถจัดทำอาหารแจกได้วันละ สองพัน ถึง สามพัน กล่อง
ครับ
แล้วก็ยังดัดแปลงพื้นที่ภายในเรือนะคะ ให้เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่เพื่อรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินในภาวะวิกฤตค่ะ กองทัพเรือเนี่ยยังได้ส่งเรือยางนะคะ หน่วยซีลจากกองเรือยุทธการ กองพันลาดตระเวน แล้วก็จากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ รวมถึงนักประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือนะคะ เข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในจุดเสี่ยง แล้วก็พื้นที่น้ำลึกด้วยค่ะ
นี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะถึงแล้วเพราะว่าออกเดินทางตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆต้องบอกว่าอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ของเรือจักรีนฤเบศรจักรีนฤเบศรเนี่ย
นี่ ค่ะ ห้าทุ่ม
หลายอย่างนะฮะคือสามารถแปลงเป็นห้องครัวก็ได้แปลง่เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ก็ได้นะครับผมซึ่งเชื่อว่าน่าจะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ ใช ใช่ อืม ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ พื้นที่ก็คือเข้าถึงไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ครับ อ่ะแล้วเมื่อวานนี้ครับลูกหลานคนใต้อย่างนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นขอใช้พลังของตนเองครับเปิดเทศกาลเจนนี่รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ที่ต้นซอยสายไหม เจ็ดสิบสาม ตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยโดยมีเหล่าคนบันเทิงมาร่วมแรงร่วมใจนะฮะนำสิ่งของมาบริจาคมากมายอาทิพี่ชายชาตโยดมพี่วิกกี้สุนิสาข้าวเพียวโพดสมิธินันนะครับป๊ายปายโอริโอปอนรุ่งรัตน์รวมถึงเบลล่ารานีที่ส่งคุณพลอยนะฮะผู้จัดการส่วนตัวมาร่วมด้วยเช่นกันงานนี้เจนนี่ควงเพื่อนซีบูมเทยกระทะนะฮะเปิดเปิดใจว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากว่ารู้ถึงน้ำใจของคนไทย
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เสียสละตัวเองเพื่อมาเป็นส่วนรวมนะฮะ โดยจุดนี้เนี่ยจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้ เอ่อ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เลย
ค่ะ ซึ่งเจนนี่ก็เล่าว่าของที่รับบริจาคเมื่อวันก่อนเนี่ยจำนวน สาม คันรถ ตอนนี้ได้ถึงอำเภอหาดใหญ่แล้วนะคะ ที่ค่ายทหารเสนานรงค์ค่ะ แล้วก็อัปเดตด้วยว่าคุณสามีอย่างยิวเนี่ยตอนนี้อยู่ในพื้นที่นะคะ ที่หาดใหญ่ก็ลงไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตามภาพนี้เลยนะ นี่คือลงพื้นที่จริงๆนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยโทรมาบอกว่ายังไม่ได้นอนเลย
ครับ
ก่อนที่จะไปคลองแหนะคะ ก็ได้รับเคสมาว่าชาวบ้านที่นั่นน่ะไม่ได้ทานข้าวมา ห้า วันแล้ว
โอ้โฮ
โดยยิวเองเนี่ยก็ระดมกำลังคนเพื่อไปกระจายอาหาร แล้วก็สิ่งของจำเป็นให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ซึ่งเจนนี่เองเนี่ยในฐานะคนใต้ก็รู้สึกดิ่งมากๆนะคะ แล้วก็ร้องไห้หนักมาก
อืม ครับ
คือมันหลายๆภาวะรวมๆกันนะ
อืมๆ
คือห่วงสามีด้วย และน้องยูจินลูกสาวก็ดันมาประสบอุบัติเหตุหกล้มอีกนะคะ
ครับ
รวมถึงหลายๆเคสที่โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นนาทีชีวิตกันหมดเลยค่ะ
นะฮะ เจ้าตัวเล่าว่าการที่ได้เป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็เป็นเพราะคนใต้เนี่ยสนับสนุนมาตลอด จึงรู้สึกเสียใจนะฮะที่ทำได้แค่นี้ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นเจนนี่ได้เห็นคลิปนาทีชีวิตของพี่เปิ้ลนาคอนยิ่งกว่าในหนังอีกนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็น
อืมนี่นี่คลิปนี้
โอ้โห ช็อกหมดแหละ
ใช่ว่ามันรุนแรงมากๆ
ผมนั่งดูผมยังช็อกเลยอ่ะ เออ แต่ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะครับ ไม่อยากจะซ้ำเติมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ขอชื่นชมหัวใจจิตอาสาและขอบคุณทุกคนนะครับ สิ่งที่ขาดเหลือเนี่ยคือยารักษาโรค ขวดนมเด็ก ไฟฉาย power bank เสื้อกันฝน ชุดเด็กรองเท้าอาหารแห้ง ข้าวสาร ผ้าห่มครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจัดซื้อยาไปแล้ว ห้าแสน บาทนะคะ เพื่อที่จะส่งไปที่จังหวัดสตูลค่ะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะส่งรถไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนตอนนี้เนี่ยเจนนี่บอกว่าควักเงินตัวเองไปประมาณ สอง ล้านแล้วด้วยนะคะ ยังอัปเดตอีกด้วยค่ะ ว่าบ้านย่าของยิวที่สงขลาตอนนี้คือจมไปแล้ว ยังติดต่อย่าแล้วก็ญาติๆอีก แปด คนไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าพื้นที่ตรงนั้นอยู่ด้วยความคิดว่าทุกคนเนี่ยคงยังปลอดภัยแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ส่วนบ้านน้องสาวอย่างลิลลี่นี่เลย
อืม
หลายๆคนถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอ้โฮ
ก็อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเจนนี่บอกว่าตอนนี้จม
ครับ ก็จมมิดนะครับเออ
จมมิดแล้ว อันนี้ตามภาพเนี่ยตอนนั้นนะคือท่วมประมาณแบบชั้นแรกก่อนชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือมิดแล้ว
เออ จมมิดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ยังโชคดีที่ลิลลี่เนี่ยคือขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะเราไปฟังเสียงของเจนนี่กันค่ะ
อืม
มันคือชีวิตคนเลยอะค่ะ ตอนนี้คือเหมือนที่หนูรับโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้คนที่โทรมาหาหนูส่วนใหญ่เลยคือ น้ำอยู่ที่คอแล้ว หรือไม่ก็ฝากลูกด้วย เขาอะใส่ลูกในกะละมังแล้ว เขาคือพลีชีพแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือหนูแบบเมื่อคืนน่ะหนูแบบ reset ตัวเองเยอะมาก ร้องไห้แบบปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วก็บอกตัวเองว่าเออวันนี้เราต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องทำงานให้ไวอะไรอย่างเงี้ย บ้านคุณย่าของยิวอะจมไปแล้วยังติดต่อคุณย่าไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ยิวกำลังเข้าพื้นที่ตรงนั้นอยู่ ซึ่งทุกคนก็แบบเข้มแข็งแล้วก็ ให้คิดว่ายังยังยังอยู่กัน เออบ้านลิลลี่คือไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะเป็นบ้านชั้นเดียว มิดติดตือเลย ใช่ค่ะ ไม่เห็นอะไรแล้ว แล้วก็บอกน้องว่าไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าไม่มีสิ่งมีชีวิต คือสิ่งที่ต้องโฟกัสตอนนี้คือใครก็ได้ที่มีชีวิต เรื่องสิ่งของบ้านเรือนคือลิลลี่ตัดทิ้งได้เลย หนูว่าเป็น panic ถ้าหนูได้แบบถ้าฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ยหนูจะแบบอพยพตลอด ก็เลยโทรไปบอกว่าลี่ออกมาเลยไม่ต้องเอาอะไรรีบมา สิ่งที่ขาดเหลือตอนนี้ก็คงเป็นอ่ายายารักษาแล้วก็ขวดนมเด็ก แล้วก็เป็นในเรื่องของไฟฉาย power bank ค่ะ เสื้อกันฝนชุดเด็กๆรองเท้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอาหารแห้งหนูว่าน่าจะครบแล้ว แล้วก็ข้าวสารพออยู่เอ่อผ้าห่มหนูได้แล้ว ขาดเป็นพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็ยาตอนนี้ผู้จัดการพี่เบลล่าพี่พลอยกำลังประสานให้หนูขอซื้อไป ห้าแสน บาท เพื่อกระจายไปหาดใหญ่กับสตูลค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้หนูจะส่งรถไป สาม จังหวัดชายแดนใต้อีกหนึ่งคัน ก็เป็นกำลังใจให้ชาวใต้นะคะให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ยังมีนึ่งกำลังใจตรงนี้ที่แบบว่าพร้อมส่งให้ทุกคนเสมอ ทุกเสียงทุกสายที่โทรมาเจนนี่รับรู้ถึงความรู้สึกและก็เข้าใจทุกคนมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจไปถึงพีพีทีมงานกู้ภัยด้วยคือเรามีกันน้อยมากจริงๆ คือพวกเขาพยายามทำงานอย่างสุดความสามารถให้ทุกคนแล้ว แล้วก็ณณตอนนี้ใครที่มีเคสต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งมาได้เลยเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นพื้นที่ที่เจนนี่มีทีมดูแลหรือว่าส่งคนไปเนี่ยเจนนี่ก็จะประสานให้ทันทีเลย
อืม
อืม
เป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะ ก็ต้องเห็นภาพแบบนี้
อืม
แล้วก็ได้รับสายมาด้วยว่ามันก็มีความยากลำบากรวมไปถึงมีอีกหลาย ๆ เคสที่ยังคงติดค้างอยู่นะคะ
อืมอ่ะคราวนี้มาทางฝั่งคนบันเทิงที่มาร่วมมอบของบริจาคนะครับ ของเทศกาลเจนนี่เพื่อส่งต่อให้ผู้ผู้ประสบภัยชาวใต้บ้างนะครับ อย่างพี่ชายชาตโยโดม และคุณวิกกี้สุนิสานะครับ และข้าวโพดสมิทธินันนะฮะเอ่อที่ขอพักดราม่านะฮะคุณข้าวโพดเนี่ยนะฮะขอพักดราม่ามาช่วยชาวใต้ก่อน พี่ชายกับวิกกี้เนี่ยนะฮะเผยว่าพยายามหาหลาย ๆ ทางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พอเจนนี่โพสต์จึงรีบมาเลยนะฮะการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยหลายคนทั้งในวงการและนอกวงการอาทิพลอยเชอร์มาน
อืม
เจนนี่เทียนโพสุวรรณ เจนสุดาปานโต แอรินยุคตทัศน์นะฮะเซนดี้ศิรินยา หลิวมนัสวี จูเนียร์วัชรพล น้อยนาสิริภกา และอีกมากมาย
ก็ได้นำน้ำดื่มมาช่วยเหลือนะคะขนมา หนึ่งคันรถ ห้าร้อย แพ็คค่ะ มียาสามัญประจำบ้าน
อืม
ผ้าอ้อม ผ้าอนามัย ข้าวสาร โจ๊กครับ นมขนม แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆสำหรับสนับสนุนโรงครัวนะคะ
ครับ
ฝ้าของพี่ชายเนี่ยก็บอกว่าตอนแรกเห็นข่าวก็สะเทือนใจมาก เพราะว่าเห็นเด็กแรกเกิดที่นมไม่พอน้ำไม่พอ
อืม
บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเรามาก แล้วก็ขอบคุณคนที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ เห็นถึงความพยายาม เห็นถึงความยากลำบากจริงๆ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวใต้ทุกคนมากๆ ขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
ฝั่งนักร้องนักแสดงครับ ป๊ายปายโอริโอ ที่วันนี้เดินทางมาช่วยด้วยใจนะฮะ นำน้ำดื่มปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกางเกงในผ้าเช็ดตัวและทิชชู่เปียกมาบริจาค ป๊ายปายเล่าว่าตอนนี้ทำอะไรได้เนี่ยนะฮะ ก็พร้อมช่วยเต็มที่เลย สิ่งของทุกอย่างเนี่ยเป็นกำลังทรัพย์ของพวกเรา เราไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับ จากที่ติดตามข่าวมาป๊ายปายเนี่ยเล่าว่าโอ้โหมันหนักมาก เห็นเชียงรายว่าหนักแล้ว แต่หาดใหญ่เนี่ยหนักกว่ามาก เห็นแต่ละคนที่ติดอยู่ที่บ้านเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจมาก ใจจริงอยากจะลงพื้นที่ไปด้วย แต่ก็กลัวจะเป็นภาระนะครับ เลยช่วยได้ในทางที่เราช่วยนะฮะ แล้วก็ขอชื่นชมคนไทยมากๆ เพราะยามทุกข์เนี่ยเราก็อยู่ด้วยกัน ทุกคนช่วยอะไรกันได้นิดๆหน่อยๆ ก็ช่วยกัน บางคนช่วยส่งของมาหนึ่งลัง คือก็เป็นน้ำใจของทุกคน
อืม
มันมีค่าแล้วอะ เป็นของหนึ่งลังมันก็มีค่านะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะ ในฝั่งของนักแสดงพิธีกรชาวใต้อย่างปอนรุ่งรัตน์ค่ะ หลังจากที่ได้เห็นเจนนี่เปิดเทศกาลเจนนี่เนาะก็รีบบึ่งมาเลยแล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีกำลังทรัพย์
ครับ
แต่ว่าก็มีกำลังกายพร้อมจะช่วย support ในการเคลื่อนย้ายช่วยยกช่วยขนนะคะ โดยจุดนี้เนี่ยยังรับบริจาคของอยู่เรื่อยๆ ต่อให้ไม่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถมาช่วย support กำลังแรงได้ วันนี้ได้เห็นทุกคนมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาด้วยรอยยิ้ม ทั้งคนเฒ่าคนแก่เด็กก็มาช่วยกัน แล้วก็หลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามันแบบชุ่มชื่นหัวใจนะ แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ผู้ประสบภัยทุกคนด้วยค่ะ
นี่ทางด้านนักแสดงสาวนะฮะ เมื่อกี้เราบอกไปว่าเบลล่าราณีเนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับ แม้จะติดภารกิจที่ต่างประเทศ แต่ด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือชาวใต้ ก็ส่งตัวแทนครับ เป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณพลอยวีนามาแทน ผู้จัดการส่วนตัวนะฮะ ของเบลล่าราณีคุณพลอยวีนาเนี่ยก็เปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนว่าวันนี้เอากางเกงผ้ากางเกงผ้าอนามัยนะครับ มาบริจาคให้ สองพัน ชิ้น แล้วก็รวมถึงทิชชู่และผ้าอ้อมด้วยหลังจากที่เห็นสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เบลล่าก็เป็นห่วงมาก กำชับว่ายังไงวันนี้พี่พลอยเนี่ยก็ต้องมาบริจาคให้ได้
อืมต้องมาช่วยจริงๆ เพราะว่ามันหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็คือมา standby ช่วยเจนนี่ดีลซื้อของต่างๆ เพราะว่าฝั่งของตนเองเนี่ยก็มีทักษะในการดีลกับโรงงานจัดการได้อยู่แล้ว งานนี้พลอยเนี่ยบอกว่าขอเป็นตัวแทนเบลล่าส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ขอให้ทุกคนเข้มแข็งผ่านไปให้ได้และคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ฟังแล้วแบบสะเทือนใจสุดๆน่าจะแบบเด็กที่เขาแบบเด็ก่แรกเกิดเด็กที่แบบ
ใช
นมไม่พอ
นมไม่พอน้ำไม่พอที่จะชงนมอะไรแล้วแล้วคือ
ใช่
หัวใจความเป็นพ่อเป็นแม่อะไรรู้สึกเข้าใจมากเลยมันมันแย่
แม่บางคนให้นมลูกอยู่แต่คุณแม่เองไม่มีอะไรทานนี่คือนมมันก็จะไม่พอค่ะ คือเราก็ผ่านการเลี้ยงลูกด้วยนมมาเราก็รู้แบบมัน
เนาะสะเทือนใจ
ใช่เป็นกำลังใจทุกคนมากๆมากๆเลยนะคะก็ขอให้ผ่านผ่านตรงนี้ไปเร็วๆ
มันดอกเบี้ยเยอะป่ะ เหมือนเขาให้ดอกเบี้ยสูงมันก็เลยทบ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 
พวกเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจที่จะแบบส่งของให้ถึงมือไวๆนะคะ
ทบปุ๊บ
มันหนักมากที่ที่เชียงรายว่ามันหนักแล้วอะแต่หาดใหญ่มันมันมันรู้สึกว่าทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เห็นเห็นแต่ละคนที่ติดอยู่ในบ้านหรือ หรืออะไรแบบนี้มันมันรู้สึกว่าโอ้ประเทศไทยมาถึงถึงตรงนี้แล้ว ชื่นชมชื่นชมประเทศไทยมาก ใช่ รู้สึกว่ายามยามทุกข์เราอยู่ด้วยกัน ใช่ ทุกคนอะไรช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกัน บางบางคนแบบ ช่วยส่งของมาหนึ่งลังอะไรอย่างนี้ก็แบบคือน้ำใจของทุกคนมันมันมีค่ามากกว่าทุกอย่างเลย
พี่พูดตรงว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าพี่เนาะมีวิกฤตอยู่เราไม่ไม่มีไม่มีกำลังในการที่จะไปกำลังทรัพย์ในการที่ไปซื้อยังมีคนน้อยอยู่ตอนนั้นนะคะแต่ของยังเยอะมากเลยพี่ก็เลยลงมาช่วยช่วยไปช่วยมาคนเริ่มเยอะมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นถึงความร่วมมือของทุกคนแบบเต็มที่มากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอิ่มใจด้วยว่าตอนนี้ทุกคนกำลังไหลหลังเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้ทุกคนนะคะทำงานโดยสวัสดิภาพให้ปลอดภัยเพื่อที่จะได้เอากำลังแล้วก็ใจของตัวเองเนี่ยค่ะลงไปช่วยทุกคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้
เบลล่าคือเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเบลล่าคือค่อนข้างกังวลมากๆเลยแล้วก็วันนี้ก็คือตัวเองไม่ได้มาส่งพี่มาช่วยจัดการในเป็นเป็นในฐานะคนแรงเนาะแล้วก็ช่วยส่งของมาให้ด้วยเพราะว่าเขาทำแบรนด์ผ้าอนามัยกางเกงในเอามาให้ทั้งหมด สองพัน ชิ้นขอเป็นตัวแทนน้องเบลล่านะคะแล้วก็ของคนทุกคนที่อยู่บนเต็นท์นี้แล้วก็ทุกคนที่อยู่ภาคอื่นๆทั้งหมดนะคะขอส่งรวมใจไปให้คนภาคใต้นะคะขอให้พวกเราเข้มแข็งพวกเรากำลังทยอยความช่วยเหลือไปให้ขอให้อดทนอีกนิดนึงเชื่อว่าพวกเราจะต้องผ่านไปให้ได้นะคะเข้มแข็งนะคะไม่มีใครทิ้งคุณค่ะ
อืมนะฮะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมอ่ะมีอีกหนึ่งคนบันเทิงนะครับต้องบอกว่าเป็นคนบันเทิงจิตอาสาละกันนะฮะที่ต้องบอกว่าลงไปช่วยในช่วงวิกฤตหนักแบบนี้สำหรับมหาอุทกภัยภาคใต้นะครับผมพี่ฝันดีฝันเด่นเนี่ยลงพื้นที่มาสี่วันแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
อ่าตั้งแต่คืออยู่ที่ภาคใต้จังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่มาตลอดเลยเพื่อเข้าไปช่วยเหลือนำประชาชนออกมาจากบ้านเรือนนะครับที่ให้ได้มากที่สุดและนี่เป็นภาพที่
เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ
ล่าสุดนะฮะ เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองซึ่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านแล้วก็นำเรือเข้าไปรับออกมาอย่างปลอดภัย
คือจะเห็นได้นะว่าฝนน่ะยังคงตกตลอดเวลานะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นฝั่งของพี่ฝันดีฝันเด่น แต่ว่าในฝั่งของพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทยเนี่ยคู่นี้ก็สู้ไม่ถอยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ใครที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ อืม
บ้านเพื่อนสนิทบ้านญาติใครอยู่โซนไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อจิตอาสาได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะแบ่งโซนการช่วยเหลืออ่ะเดี๋ยวเรามีรายละเอียดขึ้นมาให้ดูด้วยนะคะเผื่อจะได้แบบว่าเออติดต่อฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเราอยู่โซนนี้นี่อ่ะอย่างพี่เปิ้ลนาครแล้วก็พี่หนุ่มอนุวัฒน์นะคะอยู่โซนพลพิชัยมาจนถึงเทศบาลพัฒนานะคะอ๋อเทสาพัฒนาค่ะมาจนถึงเทสาพัฒนา
อ่า นี่ ครับ เทศาพัฒนานะฮะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะอยู่โซนคลองหวะมาจนถึงบ้านหน้าควรค่ะ
นี่พี่ฝันดีฝันเด่นนะครับ ไปอยู่โซนหาดใหญ่ในแล้วก็สะพานดำนะครับ ส่วนคุณกันจอมพลังอยู่โซน เอ่อ โซนเขตแปดนะฮะ โคกสมานคุณนะฮะ เอ่อ ขอบคุณภาพจาก Green Wave ด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะสื่อเจ๊สั่งลุยของเราก็ลงพื้นที่เหมือนกันค่ะแล้วก็ยังเปิดรับของบริจาคนะคะกับมูลนิธิองค์กรทำดีด้วยไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็จะลำเลียงขึ้นรถนะคะไปยังภาคใต้นี่นี่ก็คือกำลังเดินทางไปที่ภาคใต้นะคะล่าสุดแม่บุ๋มเองก็โพสต์แจ้งเหมือนกันว่าตอนนี้มูลนิธิองค์กรทำดีค่ะสนับสนุนร่วมกตัญญูผู้เตยนะคะลงพื้นที่อพยพผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่ในเช้าวันนี้ค่ะโซนนี้คือเขาบอกว่าบ้านเนี่ยน้ำท่วมมิดหลังคาหมดเลยนะคะ
อ่า นี่ตามภาพเลยอ่ะ
คือต้องแบบ
คือ คือต้องมุดหลังคากันออกมาเออ
เจาะ คือต้องเจาะหลังคาถึงจะออกมาได้เพราะว่ามันไม่มีทางออกมาแล้วเพราะน้ำมันมิดเลยอ่ะก็ต้องเป็นเจาะเป็นฝ้าเพดานหลังคาด้านบนนะคะแล้วก็
เออ ครับครับ เออ เพื่อที่จะออกมา
ใช่มุดกันออกมาค่ะ
โอ้โห อ่ะ ล่าสุดแม่บุ๋มแจ้งข่าวอีกว่าเราต้องการเรือเพิ่มนะฮะ ถ้ากู้ภัยคนไหนอยู่ในพื้นที่แล้ว หรือว่าเรือสามารถเดินทางถึงหาดใหญ่ หรือว่าสตูลวันนี้นะครับ ก็ติดต่อรับงบสนับสนุนได้นะ ขาดแคลนค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง แม่บุ๋มพร้อมจ่าย ยังมีชาวบ้านอีกมากมายติดอยู่บนหลังคา และในอาคารจำนวนมากนะครับผม คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าบนหลังคาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้วนะแต่ว่าที่ติดอยู่ข้างในอาคารแล้วออก่ไม่ได้แล้วน้ำมันท่วม
อืม ใช น่ากลัวมาก
มันท่วมปิดหลังคาแบบเมื่อกี้
ค่ะ
เฮ้ย มัน อื้อหือ
มันเกินจินตนาการจริงๆพี่เต๋อ
มันพูดไม่ออกจริงนะ
ใช่แล้วตอนนี้ล่าสุดนะคะมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะเตรียมสนที่กำลังกับทางอสมทของเรานะคะเพื่อเปิดพื้นที่ศูนย์บริการวิทยุกระจายเสียงภาคใต้สถานีวิทยุอสมทค่ะตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเปิดพื้นที่ให้มูลนิธิองค์กรทำดีเนี่ยพร้อมกับคณะเปิดโรงครัวจัดทำอาหารปรุงสุกแจกจ่ายผู้ประสบอุทกภัยนะคะคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหน่วยงานต่างๆก็คือเริ่มเข้ามาช่วยเหลือและแล้วก็มีกระบอกเสียงมีเบอร์สายด่วนฉุกเฉินอย่างกองทัพเรือเองเนี่ยก็ตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือนะคะเปิดสายด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรได้เลยค่ะที่เบอร์นี้ หนึ่ หนึ่งหกเก้าหก นะคะ หนึ่งหกเก้าหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือรู้ว่าญาติเราอยู่จุดไหนก็ลองสามารถโทรไปได้เลยตลอด
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ อำเภอขนอมนะฮะ อำเภอระโนด อำเภอสิงหนคร อำเภอเมืองสงขลา และอำเภอจะนะนะครับ นี่
นี่เซฟภาพนี้เก็บไว้ได้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นช้าๆให้คุณผู้ชมถ่ายภาพ หรือว่าแคปภาพเก็บเอาไว้หน่อยละกัน จะได้ เอ่อ รู้ได้นะฮะว่า
โซนไหน
ญาติของเราเนี่ยอยู่ในโซนไหน
ค่ะเราต้องแจ้งเบอร์ไหนที่จะเป็นสายตรงกับโซนนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยฝั่งของจังหวัดสตูลเนี่ยน้ำก็กำลังมาเพิ่มแล้วนะคะแล้วก็เริ่มท่วมเข้าหลายพื้นที่เลยใครที่ต้องการความช่วยเหลือก็ตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะคะ
นี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะฟรีซเฟรมเอาไว้ให้คุณผู้ชม ถ่ายภาพนะฮะ อ่ะ เก็บไว้ว่า มีพื้นที่ตรงไหน ใครรับผิดชอบอะไรนะฮะ ใครต้องการความรับผิด เอ่อ ใครต้องการความช่วยเหลือจากตรงไหนเนี่ยนะฮะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ตามที่เราขึ้นให้ได้
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าจิตอาสาต่างๆแล้วก็ทุกคนก็กำลังมุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ครับ ต้องบอกว่าน้ำท่วมภาคใต้นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งมีนักแสดงหรือว่าดาราจิตอาสาหลายคนนะฮะ ที่ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปช่วยเหลือหนึ่งคนที่บอกว่าต้องบอกว่าโอ้โห ลงไปช่วยครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเสี่ยงชีวิตอ่ะ ก็คือพี่บิน นะฮะ
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นภาพที่ต้องเจาะหลังคาแต่ว่าตอนนี้พี่บินคือดำน้ำมุดนะคะมุดใต้น้ำ
เสี่ยงมาก เรา มุดน้ำเข้าไปเลยอ่ะ
เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ยังมีเด็กนะคะติดค้างอยู่ในบ้านแล้วก็คือเนี่ยน้ำมันท่วมสูงมากจริงๆถึงขั้นต้องดำน้ำแล้วก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริ่งๆนะคะเพราะว่ากระแสน้ำมันก็ยังมีความเชี่ยวมันมีความแรงอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่า
โอ้โห ใช โอ้ย
ในพื้นที่ตรงนั้นมีอะไรบ้างนี่ยังมีคุณแม่แล้วก็น้องนะคะ
ครับครับโอ้ย
ก็ไม่รู้ว่า ติดมาอยู่กี่วันแต่ว่าน้องอายุห้าขวบแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยคือในบ้านก็คือเนี่ยมันมิดขนาดนี้มันไปไหนไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลยอาหารก็คงไม่ได้กินน้ำก็คงอาจจะไม่ได้ดื่มนะคะนี่เราตามที่เห็นภาพคือพี่บินเนี่ย
โอ้โห มันมิดอย่างนี้อ่ะเออ ครับ นี่ โอ้โห
มีหลายๆจุดที่ต้องดำน้ำเพื่อที่จะทะลุเข้าไปนะคะ
ครับ
นี่ยังไม่นับประสากับการที่ต้องพา
น้องๆออกมาอีกคนเดียวเออ
คนในบ้านแล้วก็น้องที่เป็นเด็กเนี่ย เนี่ยออกมาอีกนะคะก็เป็นความยากลำบากของทีมงานกู้ภัยประสานงานแล้วก็อาสาสมัครจิตอาสาทุกๆท่านจริงๆในช่วงนี้ที่อยู่ที่พื้นที่ภาคใต้นะคะเราเห็นถึงความยากลำบากทั้งสำหรับผู้ประสบภัยแล้วก็เหล่าผู้ช่วยเหลือด้วยจริงๆค่ะ
โอ้โห อ่า ทุกคนเลย ครับ โอ้รอบนี้ อื้อหือต้องบอกว่า
หนักมากๆใช่เป็นช่วงปลายปีที่หนักหนาจริงๆสำหรับพี่น้องชาวใต้นะคะอันนี้เป็นเบอร์
สาหัสจริงๆ อ้าว เราขึ้นให้อีกเบอร์หนึ่งอ่ะอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับสายด่วนนะครับผมกู้ภัยใครที่รู้นะฮะว่าตำแหน่งที่อยากจะให้เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะฮะหรือว่ามีเหตุด่วนอย่างไรนะฮะสามารถโทรไปได้เลยหนึ่งหกเก้าหก
ค่ะ
นะครับผมรวมไปถึงพื้นที่รับผิดชอบอันนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เอ่อเขาเรียกจำกัดพื้นที่เข้าไปหน่อยนะฮะ
ค่ะเป็นเบอร์ด่วนฉุกเฉิน ค่ะ แบ่งโซนกันไปในการดูแลนะคะก็เบอร์ขึ้นภาพตามภาพนี้ได้เลยนะคะ
แบ่งโซนกันไป ครับ
ถ้าใครรู้ว่าญาติเราอยู่จุดไหน หรือว่าจะติดต่อไม่ได้หรือว่าทราบแล้วว่าต้องการความช่วยเหลือด่วน
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
อืม
ทั้งฝั่งของเอ่อฝั่งของสงขลา แล้วก็ฝั่งของสตูลนะคะ หนึ่งหกเก้าหก ก็เป็นเบอร์สายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่มีกองทัพเรือเนี่ยเขาก็ตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
ครับ
ใครต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยก็โทรไปได้เลยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปเอาไว้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะเวลาของเราหมดแล้วกับรายการ
ค่ะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะครับ
เราก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ติดตามได้กับอสมทตลอดทั้งวันนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ